โดยปกติแล้วต้นดอกรักมักขึ้นอยู่ตามที่รกร้าง ไม่ค่อยมีการเพาะปลูกกัน ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือการปักชำ ถึงเวลาการขยายพันธุ์แล้วสินะ เป็นไง เจอไหม
อืม ไม่ work อ่ะ นอยอ่ะ ใช่เลย แบบนี้ที่ตามหา มองกี่ทีก็ไม่รู้สึกเบื่อ พันลี้เราชอบพี่เขาอ่ะ
ก็เลยลงทุนมาทำจิตอาสา เพื่อที่จะได้มาจ้องหน้าพี่เขาทุกวันเนี่ยนะ
แต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดพี่เบนจามินนะ
มึงมัวแต่จ้องหน้าพี่เขาอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้แอมหรอกค่ะ พี่เขาอะไม่ใช่ประกัดเนาะ
แล้วพันลี้มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
เทคนิคความรักฉบับญี่ปุ่นบอกไว้ว่า ถ้าสมมติเราใส่รองเท้าข้างใดข้างหนึ่งคนที่เราแอบชอบ และเดินไปข้างหน้าสามก้าวแต่มึงห้ามไม่ให้ใครเห็นเชียวนะ จะทำให้เราสมหวังในความรักนะมึง
แต่ว่ามันจะได้ผลจริงๆเหรอพันลี้
อืม
เบนจามิน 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 พันลี้เราอยากเป็นลูกบาสอะ
อ๋อ คืออยากโดนพี่เขา ใช่ไหม
อืมไม่ใช่
เลิกค่ะ ให้เอาไว้ให้พี่เขาสร้างความประทับใจแรกอะรู้จักปะ
อืม
ถึงแม้ว่าเทคนิคพิชิตใจพี่เบนจามินฉบับญี่ปุ่นจะไม่ work และการสร้างความประทับใจแรกของปลาทูจะดูประหลาด
พันลีคิดว่าพี่เขาจะเห็นเราไหม
ไม่มั้ง พี่เขาตาถั่ว
แต่ปลาทูก็ยังไม่ลดละความพยายาม เร่งทำความดีเพื่อพี่เบนจามินยังไม่ลดละ เพื่อทำให้พี่เบนจามินหันมาสนใจโดยมีกองหนุนคือ พันลีเพื่อนรัก แต่ก็ดูเหมือนว่าพี่เบนจามินจะไม่รับรู้อะไรเลย
ซื้อให้แดกต้องมาเก็บให้อีก
ก็รักเขากลัวเขาเหนื่อย
หลักกูบ้างได้ไหมเนี่ย
พันลี
กูว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ชะนีอย่างมึงจะได้ออกไปสารภาพรักกับพี่เขาสักที
แต่
ไม่มีแต่ค่ะ ตอนเนี้ยสมควรแก่เวลาที่สุดแล้ว ถ้าช้าไปก่อนเนี้ยกูจะเอาเองแล้วนะ
แล้วจะไปคุยกับพี่เขายังไงอะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เบนจามินคะ คือปาทูมีเรื่องจะบอก คือว่าปาทูชอบพี่มาก ชอบมานานแล้ว ที่ปาทูคอยแอบตามไปดูพี่ที่ห้องสมุด ไปดูพี่เล่นบาส
เชี่ย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักสุด
ซื้อน้ำไปให้ซื้อลูกอมไปให้ แอบกวาดระเบียงหน้าห้องตอนที่พี่เรียน เพราะปาทูหวังว่าจะได้เจอหน้าพี่ แต่ตอนนี้ปาทูรู้แล้วว่าสิ่งที่ปาทูควรทำมากที่สุด และควรทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่ว่าปาทูชอบ
พ่อตาย พี่จะไปบวชให้พ่อ
ถึงพี่เบนจามินจะไม่ได้รับรักปลาทู แต่ก็ทำให้ปลาทูและพันลี้ได้เรียนรู้ในบางสิ่ง
ในเมื่อเราทำดีขนาดนี้แล้ว ทำไมพี่เขายังไม่ชอบเราอีกล่ะพันลี้
ในการทำความดีอ่ะมันไม่ได้แปลว่าจะทำให้พี่เขามารักเราในอีปะทู เพราะว่าความรักอ่ะไม่ใช่รางวัลของความดี แต่มึงเองอ่ะก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจหรอก สิ่งที่มึงทำไปอ่ะมันไม่เคยสูญเปล่าเลยนะเว้ย
จริงเหรอพันลี้
อืม คิดดูดีๆดิหลายๆสิ่งที่มึงทำไปอ่ะบางอย่างคนที่มันได้รับอ่ะไม่ใช่แค่พี่เบนจามินหรอกนะ ดูอย่างระเบียงหน้าห้องที่มึงชอบไปกวาดดิ พอมึงไปกวาดมันก็สะอาดป้าแม่บ้านเขาไม่ต้องมาเหนื่อยทำแล้ว ชั้นหนังสือที่มึงไปจัดอ่ะมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีไม่ใช่หรอ ไหนจะน้ำที่มึงชอบไปรดน้ำต้นไม้ พอต้นไม้มันโต สัตว์เล็กๆมันเข้ามาอยู่แล้ว สิ่งที่มึงทำไปทั้งหมดอะต่อให้พี่เบนจามินเขาจะไม่เห็นอะแต่มึงก็รู้สึกดีด้วยไม่ใช่หรอ ใครไม่เห็นอะแต่กูเห็นจ้ะสาว